โมโคเซ่ poly hydroxy acid
ตัวนี้เนี่ยก็คือมันทำหน้าที่เหมือนผลัดเซลล์ผิวทำให้รอยดำรอยจากสิวนั่นน่ะจางลง แม่ฝนก็ทดลองใช้อยู่หน้าตรงบริเวณที่เป็นฝ้าเนี่ยก็ใสขึ้นด้วย
เพราะว่าอีไม่ชอบพวกทรีทเมนต์ AHA อะไรที่มันแรงๆ อยากหาอะไรที่ผลัดเซลล์ผิวได้จริง แล้วก็ ไม่ต้องมาแสบทรมานดีเกินตัวนี้แหละ
เป็นเหมือนน้ำไม่เหนียว มันก็แบบลื่นๆอะไม่หนักหน้า นะคะ ก็สามารถทาให้ทั่วใบหน้า
เราก็จะไม่ระคายเคืองรับประกันได้ว่าคนผิวแพ้ง่ายเนี่ยสามารถผลัดเซลล์ผิวได้เหมือนคนอื่นแล้ว ถ้าเราสามารถผลัดเซลล์ผิวได้อย่างรวดเร็วเนี่ยหน้าเราก็จะใสหากันดูนี่
อย่าเพิ่งเชื่อจนกว่าคุณจะได้ลองใช้เอง โทร 0846132424 หรือ www.mokose.com
เขาบอกว่าเราหา แฟนให้เธอเป็นไฮโซ
ถ้ามีจริงก็ไม่ถึงมินมั้งคะ
เออ
เออไม่มีค่ะไม่มีค่ะเรา
จริงๆเขามีติดต่อใครให้เราบ้างไหมคะ
ไม่มีเลยไม่มีเลยจริงๆเรา
นางบอกว่าให้เอาตัวเองให้รอดก่อน
จริงๆหรือว่าใครอยากหาแฟนให้เพื่อนอยากมีแฟนพร้อมกันหรือยังไงหรือเปล่า
ไม่เลยจริงๆเราค่อนข้างห่วงปุ๊กเขาค่อนข้างห่วงมินด้วยซ้ำค่ะเขาจะแบบแบบชวนไปเล่นอะไรอย่างเงี้ยตลอดไม่ค่อยคิดเรื่องนั้นมากกว่า
หรืออาจจะเพราะช่วงนี้ปุ๊กมีข่าวกับไฮโซหรือเปล่าก็เลยแบบว่าเอ๊ะแล้วก็เออไม่สนิทกับมินอะไรอย่างเงี้ย
ก็เป็นไปได้เพราะว่ามันก็เป็นกระแสข่าวอะนะคะใช่ก็เป็นความเข้าใจผิดได้ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรอะค่ะ
แล้วเรามีแฟนเป็นไฮโซหรือเปล่า
ไม่มีไม่มีหนูไม่มีค่ะ
ถ้าจะติดต่อใครเอาตัวเองก่อนใช่ไหม
ถ้าเกิดว่าเหมาะกับเพื่อนก็คงแบ่งให้เพื่อนก่อน ก็คงดูความตามความเหมาะสม แต่ว่าประเด็นคือหนูก็ไม่ค่อยได้เจอใครจริงๆเราเจอกันอยู่สองคนนะคะไม่ค่อยได้แบบ ช่วงนี้เราไม่ค่อยได้เจอใครเพราะว่าหนูถ่ายละครหนูก็จะแบบปรึกษาแต่เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าอยากมีแฟนอยากได้เป็นไฮโซไหมคะหรือว่าเป็นคนธรรมดา
อยากได้นอกวงการรู้แค่เนี้ยแต่ว่าไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะคะ แต่ว่าไม่ได้แบบโฟกัสว่าต้องแบบมีตังค์หรือไม่มีตังค์หรือว่าแบบไฮโซหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ออกตัวแรงอะ
ไม่ใช่ก็
แล้วมีล่ะคะแล้วมีล่ะคะ
อะไรคะถามว่าอะไรคะ
ต้องเป็นพระเอกไหมหรือว่าเป็นนอกวงการ
อ๋อมินยังไม่ได้คิดเรื่องนั้นหรอกค่ะ
จริงๆแล้วเรามีแบบปรึกษากันบ้างไหมเวลาเจอใครสักคนอย่างเงี้ย มีแบบว่าคนนี้โอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
ถ้ามินก็ไม่เท่าไหร่อะค่ะ
เราไม่ได้สแกนให้กันและกันเลยเหรออยากให้ไม่ถามแบบพี่เอสกันตะพงอะไรอย่างเงี้ยเราไม่สแกนเหรอ
อุ้ยตอนนั้นยังไม่รู้จักพี่มินเลย
ก็มีแซว เออเป็นแซวเป็นแซวกันมากกว่าว่าแบบเอ้ยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่จริงจังมันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะค่ะ
อย่าให้มีให้ฉันแซวบ้างนะเธอ
อย่างเราสองคนเนี่ยสนิทกันแบบเคยมีปรึกษาเรื่องแบบหนุ่มๆบ้างไหมคะเวลามีข่าวอะไรเงี้ยปรึกษาเรื่องหัวใจอะไรเงี้ย
เออจะเป็นเรื่องงานเรื่องแบบชีวิตอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าค่ะคือเรื่องการดำเนินชีวิตวิธีการวางแผนอนาคตอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่
แต่เวลาอยู่ด้วยกันสองคนคือไม่มีแบบกรี๊ดกราดใครเลย
กรีดการ์ดค่ะกรีดการ์ดกรีดกระเป๋าค่ะกรีดกระเป๋าเสื้อผ้า
นี่อะไรวะ บ้าแฟชั่นอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
สรุปแล้วอย่างพอนี่โอเคไหมคะ ปุ๊กว่าไงปุ๊กว่าไง
<laughs> เพื่อนร่วมช่องนะ
เออให้ปุ๊กตอบให้ปุ๊กตอบ
อะไรที่เป็นช่องเจ็ดก็หนูก็ว่าโอเคไปก่อนเนาะ โอ้โห
รักสถาบันมาก
รักสถาบันค่ะก็อย่างอื่นนิสัยอะไรอย่างเงี้ยก็ค่อยๆดูกันไปเนาะแต่ตอนนี้เราก็คือเหมือนเป็นเพื่อนนะคะ
เขาก็น่ารักค่ะ
แต่เรายืนยันแน่นอนว่าไม่มีการหาแบบผู้ชายให้อะไรอย่างนี้เนาะ โสดทั้งคู่เนาะ
ไม่มีค่ะไม่มีแน่นอนค่ะ
โสดทั้งคู่เลสเบี้ยนไหมไม่มีเลสเบี้ยน
อ๋อไม่แน่นอนค่ะ
อืม
ไม่มีทางแน่นอนค่ะ
ว้าย
ใช่
นางไม่ชอบคนดำ
เป็นเพื่อนกันค่ะ
โอเคค่ะ
เพียงแค่กดรับสมัครรับข้อมูลเป็นสมาชิก YouTube PR Variety คุณก็จะไม่ตกเทรนด์กับคลิปข่าวบันเทิงสด ด่วนเด็ดเผ็ดร้อนแบบฟรีๆก่อนใคร และถ้าคุณเป็นคอละครที่ชอบนำกระแส เรามีเรื่องย่อแบบไม่จำกัดค่ายให้อัปเดตแบบจุใจ กระแสเบื้องหลังอีเวนต์สุดแซ่บกองละครสุดฮิตแบบ unseen ที่คุณต้องร้องว้าว พร้อมเซ็ตดวงการงานการเงินความรักแบบแน่นๆไม่เสียเงินทุกสัปดาห์กับ www.prvariety.com ก็จะครบจบได้ในหนึ่งเดียว